หนุ่มขายขนมถ้วยรุดมาแก้บนไอ้ไข่ วัดนิเทศคลอง13หลังโดนตามทวงสัญญา ไม่ลืมขอเลขเด็ดกลับไปเสี่ยงโชคในวันที่1ตุลาคมนี้ สวัสดีครับพบกับช่อง เอ็กเทวดานะครับ บรรยากาศที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลอง13ตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ บรรยากาศก่อนวันหวยออกนั้น มีบรรดานักเสี่ยงโชคจากทั่วสารทิศนะครับต่างก็เดินทางมากราบขอโชคลาภและแก้บนไอ้ไข่กันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้ายันเย็นเลยนะครับ ทางด้านนายภูมิพิพัฒน์นะครับ เจ้าของร้านขนมถ้วยก็ได้เล่าอย่างตื่นเต้นให้ฟังนะครับว่า เมื่อเดือนที่แล้วตนพร้อมแฟนสาวได้เดินทางมากราบไหว้ไอ้ไข่เพื่อขอให้ช่วยเรื่องการค้าขาย ซึ่งก็ได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าหากค้าขายดีจะนำประทัดและขนมถ้วยของตนมาแก้บน ซึ่งหลังจากนั้นอีก2วันปรากฏว่ามีลูกค้ามาขอซื้อแฟรนไชส์จำนวน2เจ้าด้วยกัน และขนมถ้วยของตนก็สามารถขายได้กำไรพุ่งสูงขึ้นแต่แล้วตนก็ลืมมาแก้บนให้ไข่ตามที่ได้บนเอาไว้ กระทั่งเมื่อวานนี้นะครับวันที่29กันยายน ตนก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากทำอะไรก็รู้สึกติดขัดไปหมด โดยเฉพาะเรื่องรถยนต์ที่ใช้อยู่เป็นประจำ เกิดแอร์เสียขึ้นมา ซึ่งในวันนั้นนะครับต้องไปส่งแฟนทำงาน แต่ดันขับออกมาแล้วก็รถเสียนะครับ และอีกอย่างนะครับรถดันมาติดทำให้ไปส่งแฟนไม่ทันนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปสอนการทำขนมถ้วยให้กับลูกค้าอีกนะครับ จึงมานึกดูว่าอาจจะเป็นที่เราไม่ได้มาแก้บนที่ให้สัญญากับไอ้ไข่ไว้หรือเปล่า ดังนั้นนะครับตนจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าหากเป็นเรื่องที่ลืมแก้บนดังกล่าวก็ขอให้ปัญหาทุกอย่างเลิกติดขัดนะครับแล้วจะรีบไปแก้บน ทั้งนี้นะครับซึ่งพออธิษฐานเสร็จไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับแอร์รถกลับมาใช้งานได้ดังเดิม อีกทั้งลูกค้าก็ยังโทรมา confirm ให้ไปสอนตามเดิมอีกด้วยนะครับ วันนี้ตนพร้อมแฟนและเพื่อนนะครับจึงได้รีบเดินทางนำประทัดและขนมถ้วยมาแก้บนนะครับพร้อมกับจะนำเลขปลายประทัดที่ได้คือ11และ866กลับไปเสี่ยงโชคนะครับ ขณะที่นางสาวนงครานนะครับชาวบ้านคลอง3ก็ได้กล่าวว่าตนได้โชคลาภจากธูปตัวเลขของไอ้ไข่ เมื่องวดที่แล้วนะครับโดยได้เงินเป็นจำนวนมาก วันนี้นะครับจึงได้เดินทางนำเครื่องเซ่นไหว้มาแก้บน พร้อมกับได้จุดธูปตัวเลขนะครับ ได้693นะครับ ซึ่งไปตรงกับเลขทะเบียนรถของตนนะครับซึ่งรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก โดยตนจะนำเลขมงคลนี้กลับไปเสี่ยงโชคในวันที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง เอ็กเทวดา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแนวทางหวยทุกทิศทั่วไทย ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมเป็นเศรษฐีในวันที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ และอย่าลืมนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหนีเลขอั้นรางวัลเยอะสวัสดีครับ